เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวและผู้จัดละครคนเก่งที่ผ่านเรื่องราวดราม่ามานับไม่ถ้วนสำหรับหนิงปณิตา ซึ่งไม่นานมานี้เธอก็เพิ่งจะผ่านมรสุมครอบครัวครั้งใหญ่ นั่นก็คือการตัดสินใจแยกทางกับอดีตสามี หรือพ่อของลูกอย่างจินจริน นับเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญของชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ อย่างไรก็ตามช่วงเวลาที่ยากลำบากเช่นนี้ เธอก็ยังมีลูกสาวอย่างน้องณิรินคอยเป็นกำลังใจอยู่เคียงข้างเธอเสมอ โดยล่าสุดหนิงก็ได้ออกมาเปิดใจพูดถึงลูกสาวผ่านรายการ Woody เอฟ เอ็ม
เด็กคนหนึ่งอะที่เป็นเด็กที่หนิงฟูมฟักมาตั้งแต่แบบในท้องโตขึ้นมาเป็นเด็กที่หนิงเชื่อว่าลุงป้าน้าอาทุกคนที่ได้รู้จัก น้องณิริน ก็จะชื่นชมเขาแล้ววันหนึ่งเนี่ยลูกหนิงเริ่มเปลี่ยนไปทั้งหมดทั้งโลกเขาอะเขาก็จะคอยห่วงว่าวันนี้แม่จะเป็นยังไงมันทำให้โลกทั้งใบของเขาตรงนั้นน่ะแทนที่มันจะไปใช้ชีวิตที่มันสดใสตรงนั้นมันถดถอยลง
อืม อืม
เขาก็เป็นทุกอย่างให้หนิง
อืม
เป็นพลังหนิงก็เป็นทุกอย่างให้เขามันเหมือนเราเราเป็นคนคนเดียวกันจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาเราอะปิดนะ
อืม
แต่เขารู้จากเพื่อนมันเลยเป็นอะไรที่ทำให้เราปิดไม่ได้เลยบางเรื่องเราไม่ได้อินใน detail
อืม
แต่คนไปถามเขาถึงใน detail
อืม
อ่ามันเจ็บปวดตรงนี้ที่หนูทนน่ะมันไม่ใช่ทนเพราะหนูอยากจะยื้อ
อืม
หนูยังอยากจะรัก
อืม
ความรักอ่ะมันจบไปแบบนานมากแล้วแต่หนูทนหนูยื้อถ้ามันดีลูกหนูก็จะได้สมบูรณ์
ครับ
หนิงมีคนข้างหลังที่หนิงห่วงอีกเยอะแยะมากมายที่สุดก็คือลูกหนิงและถ้าวันนี้หนิงล้มอ่ะพี่คนข้างหลังหนิงอีกเท่าไหร่
อืม
เป็นคุณแม่ที่แข็งแกร่งจริงๆเลยนะคะสำหรับสาวหนิงปณิตา แถมยังมีลูกสาวที่น่ารักแล้วก็เข้มแข็งไม่แพ้คุณแม่เลยจริงๆสำหรับน้องณิริน เห็นแล้วก็น่าชื่นใจจริงๆเลยนะคะ